ห้าสุดนี่น้องดาเดีว่าฮิดเทื่นใหมเนาะยังมาทันแล้วยังมาทันแล้วเดีว่าลอยเปอร์เซ็นตนะ

คือบอ่มีคขวั่คือบอ่มีควัญขวัมี่ไผเนาะมันจะเป็นการสูบกอกพี่น้องของโซนทเทากระตูว้ายไฟดับกาต่อไฟมาขึ้นได้เนาะเบาลงย้ายในชุดเย่งกันโอ้ยอ่ไงวะยอดไงฮ่ สูบกอกนี่เขาอ,อนุญาตทำเนี่ยเขาเอิ่นว่าแนวใด้ดิเป็นภาษาบ <c oughs> ออ,อีดกอก <c oughs> อีดกอกเนาะอีดกอกเกีาวสูบกอก <c oughs> ส่วนผสมมีอีสังเนี่ย <c oughs> ส,สูบเป็นตะแเส็บลายเนาะเอาขอบใจด้นี่เด้อขอบใจหลายอันนี้ก็จะเป็นการสูบกอกพี่น้องของชนเผ่าปะตูเนาะ สามชุดธรรมด์งานคอนคาลคึกคักหลายกาบสบายดีสบายดีทามม่านผู้ชมสบายดีเอฟซีทุกท่านเนาะมืัอนี้มาผู้พ่อกับ,บเบลล่พี่น้องอยู่ทั้งสองตัวเล็กสนบดสองปุบปาลา้วเนาะมืัอนี้เบลล่ก็ได้เดินทางมาที่บุบา้านกันดอนพี่น้องมาหาหน้องด่าเนาะแต่ว่ามากวันนี้เพื่อนลังใหญ่พี่น้องหนองด่าก็ลังแต่ว่าเพนะื่อนเนาะหนองด่าสิจูเพื่อนหรือบอกระชิฟ้า เอทุกคนไปติดตามสนมับกันเ้อนอ้องด้าบ้านเลยเนาะสบายดีเด้อน้องด้าอย่มานอนนีคุณบ้านน้องด้าตามนเนาะมาลินด้นแล้วประดียด๋ยวมา สวัสดีเอฟซีบอลเดอร์บัลย่าเบื่องบอลเอบอลเซนเสนีบออันนี้อีสังเนาะเขาองภาษาบ้าน้องคืออีสังอะไรเจ็ยเจ็เจ็บเจลบเจลบอันนี้จะเป็นเต็บด้วยพี่น้องฮ็ตเองบ่ สว่วนผสมยังไงเนีขาวมอย่างขาเนีเนาะเมดพี่ขาเนียพี่น้องแต่ว,าว,ว่าขาบน้านไ <c oughs> ดงน้าเานี่อเต็มเต็มโอ้เต็มเต็ม และบบดดมายายังงามคือเก่าเนาะแมนมีเอฟซีเพินามาผลาเบาเล่ไปลินน้ำนองด้าแน่นเอาผัว้วือเพล่าผลงานมีแฟนใหม่แร้วเปล่มีหร่อเปล่มีเอไทยเอาเนาะมันยากโอ้น้องเฮดเฮือนใหม่บอมีมนี่เยบาเล่ภาพสุดนี่นองด้าแว่าเฮดเฮือนใหม่เนาะยังบมทันแล้วพี่น้อะยังบ่ทันแล้วแบบว่ารอยเอร์เซ็นเนาะ ยังส si si mm. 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 ีมีแผนเสื้ต่อบอสนี uh> oh, ่เสื้อห่อดไ่กะว่าเฮือนเฮ็ดหายแล้วเลยบ่หรือว่ายังขาดคืนอีสั่งเน่ยังขาดคืนอ๋อยังบ่พอบ่เป็นจะได้บ่มีเงินบอสยังอยากได้อีสังยังยังยังอีสังบ่ทันพอเนี่ยกระเบื้องกระเบื้องออ๋ยังกระเบื้อง ไม่แป้นไม่แป้นปูนี่พ่อแหล่บอกกะว่าจ่ออ๋ออันนี้หาก็ปูได้ประมาณอยู่ครึ่งหนึ่งพี่น้องเนาะใชัสบายดีเด้อเอฟซีบาหลีบาลีนุ๊กโดยโดยโอยสบายดีสบายดีมันอย่ามายามน้องสาวมันพี่น้องแมนมาลินเนาะบุญบ้านเนาะบุญบ้าทน้องน้องกะให้เอาเตปมาให้กินพี่น้องเตปคต่อเนาะเอาเตป ภาษาเพื้นเจลาเติกในบุญบาทนังได้ก็บ่ได้ไปเลาะกินเรากินเบี้ยปะบ่กบได้กินเนาะบ่มากินบ่บ่มากินเนาะนังไดงามลายพี่ต้นอลไรบ่ได้มาฮะมือใ้เห็นยูทูบเบอร์ทางสวรรค์เขตมารินน้ำบ่เบาวเตียงทองเนาะเป็นกบมาลิน้ำนังไดอยู่อะไรพี่น้องอยู่เพื่อน นางดามาเบิง่งนางดาตั้มสินโมเดต้ามีบ่อสวงเนี่ยมันต้นปลูกปลูกไม่หรอบ่ย <Yeah. S 1> ังงามคือเก่าียังโสดคือเก่าเนาะแอนจอยเนาะแม่นจอยเฮ็ดเวียกไล้บ่เป็นใครบ่นางดาแบบส่วนร้ายจะบ่สบายเนี่บไปไปฮ็ดเวียกไล้พี่น้องเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวนะเฮ็ดเวียก ลูกหมอกลูกมันกับปติน,น,นะเนาะเสียงเพลงกับอยากไปว่าลบกวนเนี่ยเด้ออาจพิจารณาประการใดถ้าลงคลิปไปแล้วถ้าลบคลิปก็แสดงว่าคลิปมันติดเหลืองติดเหลียกชิ์เนาะเบาลงเนาะเพราะว่าบุญบ้านเชียงเงียบกับบได้เนาะแต่ว่าจ็กเส็ดยังไงเงีบเสี่ไปนะเนาะอยากกินนอกนั่น สุดท,ท้ายอัปเดตบ้านน้องดานในเบิร์วาเฮ็ดไปฮอดไสดแล้วพี่เนาะนะครับบ๊อบอ้อยยังถ้า FC อยากสนับสนุนในการสร้างบ้านน้องดากา็ติดต่อเบอร์ใดเนาะทางสองทาง Facebook เดี๋ยวสิถิ่ม Facebook ไว้นะอยากได้กระเบ,บื้องเนาะบ๊อบบอยบนตกเปียกบ่๊ออผู้บ่าวเด้บ่อยากได้บ่อบฮะผู <laughs> <laughs> ้บ่าวก็อยากได้คือกันเนาะ ว่าวกะจะได้แล้วอย่ากโมมีของมงกี่น้องกันเนาะคือเห็นอะไรนี่การรังกันน้อยๆเนาะเราก็อาคิดกันมาอยู่ในเหื่นลังน้อยๆนี่อยู่จักคนเนาะคิดคนคิดคนห่อนแน่นอนห่อนแบบลังมันเบ็กตำๆทีน้องกันเลยอยากก่นห่อนเนาะมือนี้น้องดาบเรได้ไปเขาในบ้านบอเราได้ไปใส่สุดส้นเทาบ่ น้องได้กลับไปเนาะใส่คือกันป่ะเดี๋ยวถ้าเสื้อแจ็เห็นน้องได้ใส่ชุดสนเผ้าเขาจะไปเห็ดยังไปเห็ดหีบป่ะเขาเอื้อนดีซังตัวนั้นเต้นนี่จ้ะเท็ดดีซังเตียนแค้นคนเบิดในหมู่บ้านเนี้ยเนาะเดี๋ยวแต่เอฟซีจากเ็นกาสีฟ้าไงทุกคนไปติดตามมีพีต่อไปเนาะเดี๋ยวเบาบริเลชิทาย ไายบ้านนองได้เลยพี <PUBG> ่น huh ้องว่าม <ounced> ันเห็ดฮอดไซด์แล้วนะเสจ็บเด็ดที่แบบนี่เห็ดยังทันแล้วพี่น้องเบื้องนี้ขจาจะปูแล้วยังแต่เบื้องนี้แล้วก็ทั้งเทิงก็ยังทันแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แลเพราะว่ามันบ่มีกระเบื้องเนาะตามที่น้องได้าอกมนเลยบ่มีกระเบื้องแบบว่าไทยเอฟซีอยากช่วยเหลือน้องได้แบบว่าการซื้อกระเบื้องมุ่งสนับสนุนน้องกัน เราเลยก็ดีใจนั่เนาะยินดีนั่พี่นาา้นองเพราะว่าน้องเพิ่นก็เป็นคนบ้านนอกบ้านนาเนะาะกะเป็นใต้ตอนอยู่นี่ก็เป็นบ้านน้อยๆเล็กๆพี่น้องบ้านของน้องดาเพิ่นเนาะยังเด็กกระเบื้องกประมาณอยู่หลายเติบเนาะพี่น้องจนะคลองมุกกะไม่แป้นนี่ก็จักสิพ่อจักบ่เดี๋ยวสิมาอัปเดตไม่มาตลอดเนาะสิพยายามมาหาน้องเพิ่นพี่น้องอยู่ทางหมูบ่บ้านกันดอนเนาะ มีการมาลินมุดบ <ris verdade> ้าทน้องด่า <welche> ก็เลยมาทายเบิ้งก็เลยบาทนาเดียวอะไรแต่สุดท้ายเติมให้เบิ้งเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อพี่น้องมาลินบ้าทน้องด่าเพิ่อการโคตแน่เนาะนี่พี่น้องเคยเห็นบ่มากินอีซังกินอีซังอันนี้เป็นต่อตมต่อตมบ้าทน้องกระซากะเต๊บเต๊เต๊พี่น้องกระซาเขาจะว่าเต๊บเนาะพี่น้องนี่ กินเต็บอยู่บ้านน้องดานะนี่แม่สบายดี้อแม่เด้อสบายดีแม่แม่ของน้องดานักกอน้าเหพื่อนน้องดาเพื่อนนี้นั่งอยู่นี้แม่ลูกสิตามตามอย่างเง้ลูกสิตามเมื่อจันบัดซองนี่แหละ บ่มีทนคันมีทื่นนั้นเชฟชำราญเลยพ <ไป S 1> ี่นังกับ่มีทื่อนนั้นไม่ปกกแป้นทอด่อดเนมือนแตงทอดจับสี่พรอแบนโกกัยังแบนแอบก็จับคอจับ่อโดนเลยรไปได้มาเนาะกระเบื้องกับทันนี่เนาะกระเบื้องยังทันนี่นะพี่น้องกันว่ายืมเงินธนาคารกันว่าได้ก็ได้บ่มุ่งเลยไปไปละยืมเงินธนาคารเนาะ คันบบได้จ่ะปะเนาะน้งอนงด้ามานั่งที่สมมติเรมีผููบาวทั้งฟังไทยเพื่อนอยากสนับสนุนแม่และน้องด้าซื้อกระเบื้องนี่ก็เอาได้เนาะเอาเอาค่ะูชกเชิมมันก็เอาสิทินาะกบวยฝนตกนเน<อ>าะไม่ฝนตกใส่กันบ่นมุ้งอะไรกั เรียกกันหนอยพี่น้องน้ำใจเล็กน้อยก็ได้น่าสวยเรือทั้งหกครอบขั้วทั้งแม่เพึ่งรายการทั้งด้าทั้งบ้านกันดอนมูลินช่วยอันดีใจมาะบ่ได้มาหาดอนน้องด้าพึ่งนีผู้เฒ่าหรือว่าเขมีฮะบ่มีบ่มีเนาะยังโสดคือเก่าเนาะยังสดคือเก่าพี่นรองมาเรินมาย่าทามไทยทามข้าวพี่น้องมาเบิ่งบ้านเพึ่นเนาะบ้านน้องด้าพึ่นนิดไหมบ่ทันแล้ว กระเบื้องกระ่านนี่พ่อแม่กระเท่า <c oughs> ลูกกระข้าประเทียบงานว่าว่หาหับจา้างหัดไปต้องได้ขี้ข้างปะ ทองสองรยลา้านพี่น้องไอใจกากับมาแตงกันเลยทอ่องหาบาทกระดองสองรยล้านงัวหาโต้คุณล่ะน้อแม่เนาะเฮ็ดเือนในพ่อมนี่แล้วเนี่ยังดาจะไปอยู่ทไทยบ้านนองดาบ่อยอยอมวยใหญ่ด้แม่เลยอนี้เนาะอันนีไไ้บ่าวก็จริงเนาะไี่ถวายอากสวยเลือดนังดาว่าจะเป็นใจแม่ก็ดีใจพ่อก็ดีใจเมื่อทุกคน